ค่ะทุกคนวันนี้แอนกับอีฟจะพาทุกคนไปกินร้านเด็ด เจ็ดสิบ ปี ที่เขามีให้แต่เก้าอี้แต่ไม่มีโต๊ะ พวกเรามาจอดรถกันที่วัดคณิกาผล จากนั้นก็เดินออกทางประตูหลัง แล้วก็ลัดล้อไปตามทางที่ จี พี เอส เขาบอกค่ะ ในนี้บอกว่าอีกร้อยเมตรก็ถึงแล้ว เย้ เจอป้ายศูนย์การค้าเสือป่าก็ใช่เลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ
ใช่คนเยอะมากค่ะ
อือหือ นี่ขนาดเราเลือกมาก่อนเวลาร้านเปิดแล้วนะ ที่นี่เขาจะมีทั้งพะแนงแกงกะหรี่เขียวหวาน ซี่โครงหมูอบ ปีกไก่เหล้าแดง ผัดหน่อไม้ ไข่พะโล้กุนเชียงราดข้าว จริงๆ ก็ไม่ได้มีหลายเมนูเหมือนข้าวแกงร้านอื่นนะคะ แต่เขาทำหม้อใหญ่ๆแบบร้อนๆเลย อ่ะ ซูมเข้าไปให้ดูในความลูกชิ้นปลากายแบบเต็มหม้อเลยจ้า
พอเล็งเมนูที่อยากกินเสร็จแล้วเราก็ไปหาเก้าอี้และที่นั่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะมาถามเองว่าจะเอาอะไร
อันนี้ก็ได้ค่ะ หนูหยิบให้ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ยินดีค่ะ
น่ารักจัง
ได้เก้าอี้แล้วก็มานั่งรอเลย มาแล้วค่ะเราสั่งมาเป็นเขียวหวานปลากายพะแนงแล้วก็ปีกไก่เหล้าแดงว่าเขาทำรสชาติดีเลยทีเดียวนะคะ
อีฟ
แต่ส่วนตัวคิดว่าเขาทำแกงใสไปนิดนึง ได้เห็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของผู้คนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ